สวัสดีค่ะ สื่อเม็กซิโกลือฟาติมาอาจสละมง Miss Universe 2025 ความพยายามของราอูล โรซาเจ้าของมิสยูนิเวิร์สชาวเม็กซิกันที่ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องล็อกมงอาจไม่เพียงพอ เพราะล่าสุดมีข้อมูลใหม่จากโอมาและจอร์ดี้ผู้สื่อข่าวบันเทิงต่างประเทศที่ทำให้ดราม่าระอุอีกครั้ง ผู้ตัดสินที่ลาออกอ้างว่าฟาติมา บอสอาจสละมงเร็วๆนี้ จอร์ดี้เปิดเผยว่าผู้ตัดสินที่ลาออกไม่กี่ชั่วโมงก่อนรอบไฟนอลยืนยันว่าฟาติมาจะสละมง และตำแหน่งจะถูกส่งต่อไปที่วิกตอเรียเดนมาร์ก Miss Universe 2024 แฉหนัก โรซาอาจลาออกอาจมีหลักฐานโยงผลประโยชน์กับพ่อของฟาติมา ฮาฟาวระบุว่าโรซาอาจต้องลาลงจากตำแหน่งเพราะถูกโยงว่ามีผลประโยชน์ทางธุรกิจกับเบอร์มาโด บอสพ่อของฟาติมาผ่านสัญญากับหน่วยงานรัฐในเม็กซิโก จนเกรงว่าสภาคองเกรสสหรัฐอาจเป็นการสอบสวนเพราะแบรนด์มิสยูนิเวิร์สเป็นของอเมริกา ซึ่งอาจทำให้โรซาต้องเผชิญปัญหาใหญ่ มีเสียงหลุดอ้างโรซาสั่งห้ามเวเนซุเอลาชนะยอมรับว่าฟาติมาไม่ใช่ที่สุด แต่ต้องชนะเพื่อแบรนด์ ฮาฟาวเผยข้อความจากโจดี้ว่ามีคลิปเสียงที่โรซาพูดว่าเวเนซุเอลาห้ามชนะ เม็กซิโกไม่ใช่สวยที่สุด ไม่เดินดีที่สุดแต่แบรนด์ต้องให้ชนะ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ